สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Football World กันอีกแล้วนะครับ และในวันนี้กลับมาเจอกับผมแวน เค เอฟ ซี เช่นเคย และวันนี้เราก็อยู่ในช่วงของ Player World ซึ่งเราจะมาพูดถึงเรื่องราวประเด็นที่น่าสนใจเกี่ยวกับนักเตะคนนั้นๆ หรือสถิติเจาะลึกของนักเตะต่างๆจากทั่วทุกมุมโลก หากท่านผู้ชมคนไหนสนใจอยากรู้เรื่องราวหรือสถิติของนักฟุตบอลคนไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมาด้านล่างได้เลยรอกันทุกคอมเมนต์เลยนะจ๊ะ และในวันนี้ผมจะมาเล่าถึงเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้น หลังจากศึก Merseyside Derby Match ที่เพิ่งจบลงไปเมื่อวันก่อน ซึ่งผลก็จบลงที่สกอร์ สอง ประตูต่อศูนย์ โดยที่เจ้าบ้านลิเวอร์พูลเป็นฝั่งเอาชนะเอเวอร์ตันที่นำทีมโดยแฟรงค์แลมพาร์ดไป ซึ่งชัยชนะของเจอร์เกนคล็อปในครั้งนี้ก็ทำให้คลิปวิดีโอเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อปี สองพันยี่สิบ ได้กลับมาไวรัลอีกครั้ง และมียอดวิวพุ่งสูงถึง สิบ ล้านวิวเลยทีเดียว ซึ่งมันก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในขณะที่ทีม Chelsea ในสมัยที่แฟรงค์แลมพาร์ดยังคงคุมอยู่ เดินทางไปเยือนเจ้าถิ่นอย่างลิเวอร์พูลในสนามแอนฟิลด์เมื่อครั้งที่แล้ว ซึ่งสาเหตุที่คลิปนั้นกลับมาไวรัลก็เพราะว่าในคลิปนั้นแลมพาร์ดอารมณ์ขึ้น และด่าคล็อปโวยวายอยู่ข้างสนาม ซึ่งสำหรับคนที่ยังไม่เคยเห็นคลิปนั้นมาก่อน และไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ทำไมแลมพาร์ดถึงต้องโมโหขนาดนั้น เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ซึ่งในเกมนั้นผลสกอร์ก็จบลงที่ ห้า ประตูต่อ สาม ยิงกันกระจุยกระจาย แต่ทีมที่ชนะก็ยังคงเป็นลิเวอร์พูลเช่นเคย ซึ่งในระหว่างเกมมีจังหวะหนึ่งที่ผู้ตัดสินตัดสินให้ Chelsea เสียฟาวล์ทำให้ลิเวอร์พูลได้ตั้งเตะฟรีคิก แฟรงค์แลมพาร์ดที่ยืนอยู่ข้างสนามก็เกิดอาการไม่พอใจกับการตัดสินของกรรมการ และสิ่งที่ทำให้ทุกอย่างแย่ไปกันใหญ่ก็ตรงที่ในตอนนั้นยังเป็นช่วงที่โควิดระบาดหนักอยู่ทำให้ในสนามนั้นไม่มีแฟนบอลเลยสักคนทำให้ในคลิปเนี่ยเราสามารถได้ยินเลยว่าแลมพาร์ดนั้นพูดออกมาแบบนี้จริงๆ ก็ต้องขอเตือนก่อนเลยว่าบทสนทนานี้มีเนื้อหาที่ค่อนข้างจะหยาบคาย ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ แต่แลมพาร์ดก็พูดออกมาแบบนี้จริงๆว่านั่นมันไม่ใช่การฟาวล์เลยสักนิดนั่งลงซะแลมพาร์ดตะโกนบอกกับผู้ช่วยโค้ชของคล็อปที่ลุกขึ้นมาโวยในจังหวะนั้น ซึ่งพอคล็อปได้ยินอย่างนั้นก็หันไปตอบแลมพาร์ดว่านั่นมันไม่ใช่งานของคุณที่จะมาบอกให้ผู้ช่วยของผมนั่งซะหน่อย มันเป็นหน้าที่ของผมนะหาก แลมพาร์ดก็โมโหเลยขึ้นเลยหันควับไปทันทีแล้วบอกว่าไม่ไม่ถ้าลุกขึ้นมาโวยวายกับกูกูก็จะไม่อยู่เงียบๆพอเห็นว่าแลมพาร์ดเริ่มน็อตหลุดคล็อปก็เลยบอกว่าใจเย็นๆใจเย็นๆซึ่งมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรเท่าไหร่หลังจากนั้นแลมพาร์ดก็ยังคงโวยวายอยู่กับผู้ตัดสินต่อว่าเฮ้ยมันไม่ใช่ฟาวล์มันไม่ใช่ฟาวล์ซึ่งพอคล็อปทำท่าทีเหมือนจะพูดอะไรบางอย่างแลมพาร์ดก็เลยหันกลับไปโต้กลับไปว่ากูไม่ได้ถามมึงกูไม่ได้ถามมึงโว้ยหุบปากไปซะซึ่งในจังหวะนี้คล็อปก็เริ่มเดือดเหมือนกันแล้วก็ตะโกนออกไปว่าเฮ้ย ซึ่งแลมพาร์ดก็สวนกลับมาประมาณว่าไปไกลๆส้นตีนกูเลยเคยเป็นแชมป์ลีกแค่ครั้งเดียวอย่ามาทำเก่งไปหน่อยเลยไอ้สัตว์ คือก็ต้องบอกก่อนว่าคำด่ามันก็ไม่ได้แปลตรงตัวมากเท่าไหร่เพราะว่าไม่งั้นมันอาจจะฟังดูแปลกๆไปหน่อยสำหรับภาษาไทยซึ่งตามอารมณ์ของแลมพาร์ดและบริบทของประโยคที่แกพูดออกมาถ้าแกเป็นคนไทยผมก็คิดว่ามันก็น่าจะออกมาในรูปแบบประมาณนี้เนี่ยแหละครับ ซึ่งหนึ่งปีให้หลังแลมพาร์ดก็ได้ให้สัมภาษณ์ว่าเขาเสียใจกับสิ่งที่เขาทำลงไปในวันนั้น อารมณ์มันพาไปล้วนๆ และเขาก็แค่ต้องการจะปกป้องสโมสรที่เขารัก เขาจึงพูดอะไรออกไปอย่างนั้น ซึ่งสิ่งที่ยิ่งตอกย้ำแลมพาร์ดไปยิ่งกว่า ก็คงจะเป็นการที่ปีนั้นลิเวอร์พูลก็ได้คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกมาครองเป็นที่สำเร็จ ส่วนคำพูดของแลมพาร์ดก็จะถูกจารึกอยู่ในอินเทอร์เน็ตตลอดกาล เพราะฉะนั้นก็อยากจะฝากเอาไว้ว่า เราจะพูดอะไรจะทำอะไรคิดกันให้เยอะๆนะครับ อะไรที่เราทำไปแล้วพูดออกไปแล้วมันย้อนกลับมาใหม่ไม่ได้ และมันจะยิ่งเลวร้ายไปมากกว่านั้น เมื่อมีคนถ่ายมันไว้และอัพมันลงอินเทอร์เน็ต และก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ Player World ในวันนี้ก็หวังว่าท่านผู้ชมจะได้รับความบันเทิงหรือความรู้ใหม่ๆจากคลิปในวันนี้นะครับก็หากท่านผู้ชมคนไหนชอบเรื่องราวอะไรแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไปกับ Football World ด้วยนะครับและถ้าอยากรู้เรื่องราวอะไรอีกก็อย่าลืมคอมเมนต์มาได้เลยสำหรับในวันนี้ผมขอลาไปก่อน ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพกันดีๆด้วยนะครับ สวัสดีครับ